สวัสดีค่ะอาจารย์สุดาทิพย์ค่ะ
สวัสดีค่ะคุณวรวีค่ะก็ในที่สุดหลังจากที่รอคอยมาสิบสี่ปีนะคะสำหรับ
ค่ะ อ๋อ
พรรคเลเบอร์เนี่ย เขาก็ตอนนี้ก็มีโพลออกมาจาก Ipsos ก็เป็น exit poll ซึ่งค่อนข้างจะแม่นมากเขาก็คาดว่าเลเบอร์นี่จะกวาดนะฮะโอ้โหเกินกว่าครึ่งเนี่ยมาหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเสียงนั่นหมายความว่าจะได้ทั้งหมดเท่าไหร่เดี๋ยวดูก่อนนะฮะเอ่อสี่ร้อยสี่ร้อยสิบค่ะในจากหกร้อยห้าสิบ
อืม ร้อยสามสิบ สาม โอ้โห
มันมันเกินครึ่งอ่ะครึ่งนึงมาอยู่สามร้อยยี่สิบสี่เกินมาหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเสียง
โอ้ อ่า
แล้วทางทอรี่ได้หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดนะล่วงหล่นลงไปมากเลยเป็นร้อยกว่าเก้าอี้เลยนะฮะลิบเดมจะมาอันดับสามได้หกสิบเอ็ดนะคะอันนี้ก็เขาก็เคยเป็นไอ้รองนายกสมัยเดวิดแคมรอนไงตอนนั้นนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็
อ่า
ที่แปลกก็คือไอ้ไอ้นี่พรรคขวาขวายิ่งกว่าทอรี่อีกนะฮะนั่นก็คือ Reform Party ของไนเจลฟาราชไม่เคยได้เก้าอี้เลยเอ่อเขาเป็นคนที่รณรงค์ Brexit เนี่ยมากที่สุดเลยแต่เขาก็ไม่ได้เก้าอี้ตอนนี้เขาจะเขาจะได้สิบสามเสียงอันนี้หลายคนก็ชี้บอกว่าเนี่ยแม้ว่า
อ่า ค่ะ ค่ะ
Conservative จะจะแย่แพ้เนี่ยก็เพราะตัวเองทำลายตัวเองนะฮะตลอดวีรกรรมแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องนะฮะแต่ว่าไอ้ไอ้การที่ฝ่ายขวาเนี่ยมันมันหายไปจากพรรค Conservative มันมาโผล่ที่นี่ค่ะ Reform ที่ไม่เคยได้เก้าอี้เลยจะได้สิบสามเก้าอี้เพราะว่าเราเห็นเทรนด์แล้วว่ายุโรปมันเป็นขวาจากรัฐบาลอิตาลีนะฮะคุณอะไรนะจอร์เจียอะไรเนี่ยนะฮะเอ่อเอ่อแล้วก็ทางเนเธอร์แลนด์แล้วก็ฝรั่งเศสคุณมารีนเลเพนนะฮะอะไรเนี่ยคราวนี้ก็อังกฤษก็มีไงนี่ไง
ค่ะ
Reform Party จะมาแล้วสิบสามเสียงเขาโอ้โหกระดี้กระด้าใหญ่เลยเพราะเขาไม่เคยได้สสเลยนะฮะพรรคกรีน
ค่ะ
ก็จะโผล่ขึ้นมาแต่ก่อนได้หนึ่งเสียงตอนนี้เพิ่มอีกหนึ่งเป็นสองอันนี้เป็น exit poll ก่อนนะแต่ว่า เขตแรกที่ประกาศนะฮะแพ้ไปแล้วค่ะ Conservative คนนี้เป็นอดีตรัฐมนตรียุติธรรมเป็นท่านเซอร์ด้วยนะเขาก็ ออกมาคือ เขตนี้จะเป็นเขตของ Conservative ตลอดเลยนะฮะโอ้โหเขาก็โมโหมากเลยเขาบอกเนี่ยพรรคเราเนี่ยมันมีแต่แข่งแย่งกันเองแล้วก็เร็วๆนี้คุณอดีตรัฐมนตรีมหาดไทยนะเออเขาชื่อซูเอล่าเบรเวอร์แมนน่ะผู้หญิงคนนั้นเป็นเชื้อสายอินเดียแล้วก็ไปครอบครัวมาจากแอฟริกาแล้วก็แต่งงานกับคนยิวนะแล้วก็ขินมากเลยเขาจะส่ง เอ่อพวกผู้ที่อพยพมาข้ามเรือมาแบบผิดกฎหมายเลยเนี่ยเขาบอกต้องต้องปิดกำแพงเหมือนกับโดนัลด์ทรัมป์เลยแล้วเขาก็ลงมือเขียนลงนะคะในหนังสือพิมพ์จดหมายเปิดผนึกด่าพรรคตัวเองด่านายกตัวเองแล้วก็บอกว่าเราจะแพ้แน่เนี่ยท่านอดีตรัฐมนตรียุติธรรมสมัยบอริสจอนสันที่เป็นเขตแรกที่ประกาศแล้วเขาแพ้ก็บอกเนี่ยดูดิพวกเราเองนี่ก็จิกกันเองอะไรต่างๆนะฮะแต่ความล้มเหลวของ Conservative เนี่ยเราเห็นแล้วตั้งแต่ ตอนที่ Brexit ชนะและเดวิดแคมรอนก็ประกาศลาออกนะฮะก็เลยในที่สุด ตอนนั้นก็เลยเผยออกมาเพราะว่าคุณบอริสจอนสันเนี่ยทำไมฮะเขาเขาโกหกตัวเลขที่บอกว่าอังกฤษเนี่ยควรจะออกจากสหภาพยุโรปเพราะปีปีนึงต้องจ่ายค่าบำรุงค่านู่นค่านี่เยอะแยะเลยตัวเลขปลอมทั้งนั้นนะฮะซึ่งเขาเป็นจอมโกหกอยู่แล้วแบบทรัมป์คุณบอริสจอนสันแต่อย่างไรก็ตามสมัยคุณบอริสจอนสันมาพร้อมกับไอ้โควิดจำได้ไหมฮะแล้วก็กฎทุกอย่างล็อกดาวน์เนี่ยนะมีสำหรับคนอื่นสำหรับประชาชนแต่พวกเขาไม่ทำ บอริสจอนสันจัดปาร์ตี้อะไรสารพัดสารมาเลเทมาเอาเอาเครื่องดื่มเข้ามาในในไอ้ทำเนียบนะฮะทำเนียบเขาใหญ่โตมากเลยไอ้ถนนสิบดาวนิ่งเนี่ยนะโอ้โหมีเป็นไม่รู้กี่ร้อยห้องเลยนะแล้วก็เพราะนั้นก็มีจัดปาร์ตี้อะไรกันอย่างแล้วก็ขนเหล้าเข้ามาเขาห้ามห้ามดื่มเหล้าหลังกี่ชั่วโมงอะไรไอ้นี่จัดปาร์ตี้จนถึงรุ่งสางนะฮะนี่คือกฎมีไว้สำหรับคนอื่นไม่ใช่ตัวเองแล้วก็ขณะเดียวกันคือ Brexit ก็แย่แล้วทำให้เศรษฐกิจแย่อย่างที่เรารู้กันเพราะว่าสินค้าจากเอ่อจากจากยุโรปเนี่ยจะเข้าอังกฤษเนี่ยโหมีภาษีต้องมีภาษีแต่ก่อนไม่เคยมีโอ้ข้าวของก็แพงขึ้นมายา อาหารนะแล้วรวมทั้งแรงงานจากสหภาพยุโรปซึ่งมาจากไอ้ไอ้เรียกว่าเขาเรียกอะไรนะประเทศสหภาพยุโรปนี่มันมีไอ้ยุโรปตะวันออกที่เงินเดือนต่ำใช่ไหมก็มาทำงานที่อังกฤษโอ้โหพอ Brexit นะดอกไม้เป็นไร่ๆเลยไม่มีคนเก็บดอกไม้วัน Mother's Day พังไปหมดเลยดอกไม้เลยทั้งหลายม้อยๆลงไปหมดเลยนะหักคอลงมาแล้วก็เอ่อค่าแรงมันก็เป็นของอังกฤษมันก็แพงแล้วก็ไม่สามารถจะจ้างแรงงานถูกได้คราวนี้นะต้องมีการอนุมัติแต่ละคนที่จะเดินทางเข้าอังกฤษคนอังกฤษปกติจะไปทำงานที่ยุโรป ไปวันจันทร์กับวันศุกร์นะฮะแล้วมาอยู่กับครอบครัวเสาร์อาทิตย์เนี่ยไปไม่ได้แล้วอ่าคราวนี้เสร็จมันต้องมีกฎและโควต้าเท่านั้นจะเข้าได้ยังไงอาชีพเท่าไหร่แล้วก็จะต้องไปอยู่ได้ไอ้เวลาไปแต่ก่อนนี้ไปเช่าโรงแรมก็ราคาเท่ากับคนยุโรปอ่ะตอนนี้ไม่ได้แล้วคุณมาจากอังกฤษเป็นอีกเกรดนึงโอ้ยมึนหัวไปหมดเศรษฐกิจอังกฤษถูกถล่มเพราะ Brexit นะฮะแล้วก็มาเจออะไรแล้วก็มาเจอโควิดโอ้โหคือมันโอ้โหมันซ้อนซ้อนกันไปเลยโควิดนี่ก็ทำให้เศรษฐกิจชะงักไปหมดทั้งโลกเลยอย่างที่เราเห็นน่ะทุกประเทศก็ต้องใส่การคลังเข้าไปใช่ไหมฮะเงินแล้วก็มาเจอไอ้สงครามเอ่อยูเครนน่ะนะฮะโอ้โหพลังงานแพงแล้วตัวเองก็ออกมาจากสหภาพยุโรปโอ้ยปัญหาซับซ้อนอ่ะแล้วนอกจากนั้นคนก็แย่งกันตำแหน่งอะไรโอ้จนในที่สุดคุณลิสทรัสได้มาเป็นนายกอยู่ได้สี่สิบเก้าวันเป็นไงฮะลดภาษีแหลกลานเลยโอ้โหคราวนี้ทุกคนมึนเลยว่าจะเอาเงินมาจากไหนคุณลดภาษีคนรวยเออแล้วก็ขั้นมาถึงคนชั้นกลางด้วยแล้วแล้วจะเอาเงินมาจากไหนอะงบประมาณโอ้โหเงินปอนด์ดิ่งสารพัดอย่างยิ่งเงินปอนด์ดิ่งการซื้อของเข้ายิ่งแพงใหญ่เลยโอ้ถล่มเศรษฐกิจนะฮะเงินเฟ้อขึ้นไปเลขสองหลักอ้าวมาถึงคุณอะไรอ่ะริชีซูแนกแกก็พยายามแกเคยเป็นรัฐมนตรีคลังนะคะแต่ก็ทำอะไรได้ไม่ค่อยมากสำคัญคือสดๆร้อนๆนี่เองอ่ะ อ่า
ค่ะ
คุณวรวีไอ้งาน แปดสิบ ปีของไอ้การเอ่ออะไรนะขึ้นบกที่นอร์มันดีอ่ะใช่ไหมเขาเฉลิมฉลองกันยิ่งใหญ่ก็ต้องมีว่าบทบาทของเชอร์ชิลสำคัญบทบาทของทหารอังกฤษก็ก็ทำฉากเอ่อเอ่อเขาเรียกอะไรนะฮะทำแบบวันที่ landing วันนั้นน่ะนะเมื่อ แปดสิบ ปีอ้าวคุณริชีซูแนกบินกลับประเทศเร็วนะไปอยู่ไม่กี่ชั่วโมงกลับกลับมาทำอะไรฮะเขามีนัดที่จะสัมภาษณ์กับทีวีช่องหนึ่งซึ่งยังไม่ออกอากาศสดด้วยนะจะออกอากาศอีกอาทิตย์หนึ่งโอ้โหนี่เสียเสียงมากเลย Conservative บอกโอ้ใช้ไม่ได้ เนี่ยนะจนกระทั่งมองว่าแกอาจจะเสียเก้าอี้ของแกเลยนะ
ขออภัยคุณผู้ฟังนะคะแหมขัดข้องเรื่องเสียงนิดนึงแหมอาจารย์สุดาทิพย์กำลังเล่าอย่างสนุกเลยทีเดียวนะคะเรื่องของแหม Conservative พรรคอนุรักษ์นิยมก็หลังจากที่คืออยู่ในตำแหน่งมายาวนานนะเปลี่ยนนายกรัฐมนตรีแต่ว่าเป็นอนุรักษ์นิยมหรือว่า Conservative มายาวนานสิบสี่ปีคือ Labour น่ะได้เป็นรัฐบาลครั้งหลังสุดคือมีนายกรัฐมนตรีชื่อกอร์ดอนบราวน์ นานมากอะหลายคนแบบเออลืมไปแล้วนะก็ตอนนี้นะคะกลับมาว่าก็ถือว่าทำสำเร็จนะสำหรับ Labour เขาบอกว่าอยากจะเป็นแคมเปญในเรื่องของเปลี่ยน แล้วก็เปลี่ยนไม่ใช่ธรรมดาคือตอนนี้ผลการนับคะแนนนะคะยังเหลืออีกประมาณสักหนึ่งร้อยสี่สิบห้าที่เอ่อหนึ่งร้อยยี่สิบสองที่นั่งนะแต่ Labour น่ะ กวาดไปอย่างที่คิดว่าชนะแน่นอนแล้วรอผลหนึ่งร้อยยี่สิบกว่าที่นั่งนี่นะคะ คือ Labour เนี่ยกวาดไปแล้วสามร้อยหกสิบสองที่นั่งค่ะก็น่าจะได้เพิ่มขึ้นมากกว่าการเลือกตั้งหลายๆครั้งที่ผ่านมานะคะอาจารย์สุดาทิพย์อยู่ในสายอีกครั้งหนึ่งแล้วใช่ไหมคะอาจารย์คะแหมกำลังเล่าถึง
จะมีเสียงรบกวนมากเลยนะเกิดอะไรขึ้นอ่าดีขึ้นโอเคโอเคนะคะเมื่อกี้เราคงไปถึงไอ้นโยบายนะคะซึ่งก็ปรากฏว่าเดี๋ยวมาดูกันนะคะคือเขาก็บอกว่าเขา
ของ ค่ะก็
business friendly เขาก็พยายามไปพูดกับนักธุรกิจพรรค Labour นะคะแต่ว่าขณะเดียวกันเนี่ยมาฟังดูเรื่องเขาสิฮะเขาก็มีเดี๋ยวนะฮะเดี๋ยวกำลังเปิดดูโพยหน่อยนะคะเขาก็บอกว่านะคะเออเขาจะอย่างนี้ค่ะเขาก็อ้อจะตั้งบริษัทพลังงานของรัฐใหม่ค่ะเพราะว่าเดิมนั้นสมัยแทชเชอร์นั้นคุณแปรรูปเยอะแยะไปหมดเลยแล้วพลังงานนี่กำไรอื้อซ่าแบบประเทศไทยอ่ะแล้วก็เราก็ใช้พลังงานแพงนะแต่ว่าบริษัทก็กำไรมหาศาลโบนัสแจกกันเยอะแยะไปหมดเลยที่อังกฤษเนี่ยก็ตอนหลังเนี่ยทั้งริชีซูแนกแล้วก็รวมทั้ง
ค่ะ
ก่อนเขาหรือเปล่าเอาริชีซูแนกนี่เขามีคิดไอ้เขาเรียกว่าอะไรฮะเอ่อ windfall profit tax เป็นระยะสั้นๆนะฮะก็คือว่าหักไอ้กำไรจากที่คุณไม่ได้ทำอะไรเลยราคาพลังงานขึ้นแล้วคุณกำไรมหาศาลซึ่งประเทศไทยไม่ได้แตะเลยไม่ได้แตะพลังงานเลยนะไม่ได้แตะ กำไรมหาศาลของเขาเนี่ยที่อังกฤษเขามีเหมือนกันริชีซูแนกแต่เวลาสั้นๆพรรคเลเบอร์เสนอเลยนะว่าจะตั้งบริษัทพลังงานของรัฐใหม่นะเพราะมันแปรรูปไปแล้วก็เป็นเป็นบริษัทเอกชนเยอะแยะหมดแล้วนะ สองจะไม่อนุมัติให้มีการเอ่อเปิดการขุดเจาะใน North Sea ก็คือทะเลเหนือสำหรับ oil และแก๊สไม่อนุมัติให้ใบอนุญาตใหม่ คือเขาจะไปทางด้านเกี่ยวกับไอ้โลกร้อนอ่ะเขาจะเขาจะเน้นเรื่องนี้มากขึ้นนะคะ แล้วก็
ค่ะ
เรื่องนี้สำคัญเขาจะลดเวลาที่จะรอเวลาที่จะใช้แบบของเราอ่ะไปรักษาพยาบาลฟรีอ่ะไอ้บัตรทองอ่ะนะฮะคนรอจนตายอ่ะตายไปเลยไม่ต้องไม่ต้องพบหมอนะฮะคิวมันยาวเหลือเกินรอผ่าตัดนะเตียงไม่ว่างเตียงไม่พอนะฮะเอ่อจ่ายเงินให้กับหมอกับพยาบาลก็น้อยไอ้พรรคนี้บอกไม่ได้คืออย่างนี้ค่ะคุณเคียร์สตาร์เมอร์เนี่ยแม่เขาเจ็บกระสอบกระแสะแล้วต้องใช้บริการของรัฐเขาเป็นคนแรกในครอบครัวที่เรียนจบปริญญาตรีนะคะท่านท่านเซอร์เนี่ยก็เป็นฐานะไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยดีหรอกเมื่อตอนเด็กๆพ่อเขาเป็นเขาบอกว่าเป็นคนที่เอ่อผลิตเครื่องมืออะทำเอ่อเป็นช่างซ่อมเป็นช่างซ่อมแล้วก็ผลิตเครื่องมือนะฮะเพราะฉะนั้นก็ไม่มีใครเข้ามหาวิทยาลัยเขาเป็นคนแรกนะฮะแล้วก็ในที่สุดเนี่ยเขาไปมหาวิทยาลัยที่ลีดส์แล้วก็ไปต่อเอ่อเขาเกี่ยวกับเอ่อทนายความด้านสิทธิมนุษยชนพวกเลเบอร์นี่จะมีทนายความด้านสิทธิมนุษยชนเช่นเชอรีแบลร์เมียของโทนี่แบลร์ก็เป็นทนายความด้านแรงงานสิทธิแรงงานสิทธิเข้าไปว่าความในในศาลเนี่ยให้กับเอ่อเขาเรียกอะไรสหภาพแรงงานอะไรเนี่ยคนนี้เหมือนกันเคียร์สตาร์เมอร์เนี่ยก็เป็นด้านสิทธิมนุษยชน
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ก็ปรากฏว่าต่อมาเนี่ยเขาเป็นคนแรกที่เข้ามหาวิทยาลัยนะก็แสดงให้เห็นแล้วว่าครอบครัวเขาไม่ได้ดีเด่อะไรมากใช่ไหมฮะแล้วเขาก็ไต่เต้าขึ้นมาเรื่อยๆจนกระทั่งเป็นอัยการเหมือนกับอัยการสูงสุดของเราอะสำนักงานอัยการนะฮะซึ่ง เขาก็เลยได้อิสริยาภรณ์อัศวินขั้นท่านเซอร์ไงนะฮะแล้วก็เขาก็ไม่ใช่มีสีสันเพราะคนเป็นทนายความก็จะเรื่องกฎหมายไม่ใช่แบบโทนี่แบลร์โอ้คนนั้นลูกไล่ลูกชนจนมีสมญาว่าเทฟลอนโทนี่เหมือนไอ้กระทะเทฟลอนน่ะลื่นไหลอ่ะนะคุณเคียร์สตาร์เมอร์ไม่ลื่นไหลนะเขาต้องเป๊ะเป๊ะเป๊ะเวลาเขาไปพบคนอะไรเนี่ยเขาก็ไม่ใช่ว่ายิ้มกว้างเลยเลยไม่ใช่งั้นเพราะฉะนั้นเสน่ห์เขาไม่ค่อยมีนะคะแต่หนนี้เพราะ
ค่ะ ค่ะ
เอ่อ Conservative ทำตัวเองนะคราวนี้อีกอันนโยบายนะคะเขาบอกเออเขาแม่เขาก็จบเออเจ็บกระสอบกระแสเป็นคล้ายๆกับผู้ช่วยพยาบาลอย่างเงี้ยนะก็ต้องพึ่งไอ้บัตรทองนี่แหละของไทยเนี่ยก็ก็ก็เพราะฉะนั้นเขาบอกสิ่งที่เขาจะปฏิรูปเขาหาเสียงแล้วตรงนี้มันกินใจคนระดับล่างไงบอกจะต้องปฏิรูปเวลาที่รอกว่าจะได้พบหมอหรือลดผ่าตัดเนี่ยต้องลดลงเขาหาเสียงเลยโอ้โหกินใจเลยคนชอบมากเลยนะคะอีกอันหนึ่งเขาจะ re-nationalizing แปลว่าอะไรแปลว่าสิ่งที่แปรรูปไปแล้วองค์กรของรัฐแต่นี่เขาเน้นเรื่องรถไฟค่ะสมัยแทชเชอร์นะขายรถไฟเป็นขบวนขบวนเลยเส้นทางอะนะฮะแปรรูปเป็นเอกชนไงแล้วก็ คนนั้นอะที่เป็นเศรษฐีเดี๋ยวก่อนเขาชื่ออะไรของของอังกฤษเนี่ยนะฮะเขาประมูลได้สุดท้ายเลยแล้วเขาเป็นเจ้าของรถไฟสายสุดท้ายนะฮะที่เป็นเจ้าของไอ้เครื่องบินน่ะไอ้อะไรเวอร์จินน่ะนะฮะนี่แหละ
เอ่อ
คนนี้เออชื่ออะไรนะเออนั่นน่ะคนนั้นน่ะนะฮะ
แบรนสันค่ะ
เออตอนนี้ Labour บอกว่าจะ renationalize ทำแบบปูติน จะเอากลับมาเป็นสายๆเลยต้องเป็นของรัฐ เพราะว่าพอพอ nationalize เออพอพอเขาเรียกว่าพอแปรรูปปังเป็นไงฮะ รถไฟผิดเวลามาช้าชนกันไม่รู้กี่ขบวนแล้วอ่ะเพราะเอากำไรสูงสุดลดพนักงานนะคะลดไอ้คนขับอะไรต่างๆนะชนโครมคนตายนะฮะอะไรโอ้เยอะแยะไปหมดเลยเขาบอกเขาจะเอากลับมาหลายสายเลยนะให้บริการกับประชาชนนี่มันกินกินใจเพราะคนมันเห็นตัวอย่างแล้วโหรถไฟแบบประเทศไทยอยู่ๆไม่มีคนขับรถวิ่งได้ที่หัวลำโพงจำได้ไหมฮะวิ่งเข้าไปชนในสมัยคุณบรรหารเนี่ย
ค่ะ
นี่เราเราเราก็จะแปรรูปอะไรต่างๆนะก็ต้องดูนี่เขาบอกเขาจะเขาจะนำกลับมาเป็นของรัฐอืมนะฮะตั้งกองทุนความมั่งคั่งแห่งชาติ อันนี้ก็เพื่อที่จะลงทุนในเอ่อ Green Project ทั้งหลายนะคะ เอ่อก็คือเขาจะลงทุนในด้านที่จะลดไอ้โลกร้อนนะฮะก็คือจะเอา windfall profit tax ก็คือกำไรเอ่อ ที่ไม่ได้ทำอะไรเลย บริษัทพลังงาน พอเกิดสงครามที่ยูเครนน้ำมันขึ้นปรูดคุณก็นั่งตบมือ enjoy กำไร แจกรถกันเป็นคันๆ corporate jet นะ พอๆกับประเทศไทยนั่นแหละนะคะอย่างไรก็ตามเขาบอกว่าอันนี้เงินจากไอ้อะไรนะ sovereign wealth fund เนี่ยกองทุนความมั่งคั่งที่เขาจะตั้งขึ้นมานะ จากส่วนหนึ่งของภาษีเนี่ยก็จะเข้ากองทุนนี้เลยนะคะเอ่อเขาก็จะลงทุนแล้วก็จะเก็บภาษีจากไอ้ windfall profit tax เนี่ยด้วยนะฮะเพื่อจะไปลงทุนใน green project นะจะลดช่องว่างในตลาดทุนที่สร้างเศรษฐีทั้งหลายเนี่ยเขาบอกเขาเป็น business friendly นะ แต่ว่าขณะเดียวกันมันมีช่องว่างต้องไปอุดรูโหว่นะคะ แล้วก็ private equity ก็คือพวกกองทุนของตระกูลต่างๆกองกองทุนส่วนบุคคลอะนะคะอันนี้ก็เรียกว่าจะต้องไปอุดอุดช่องโหว่โหว่นะคะ อีกเรื่องหนึ่งก็คือตลาดอสังหา เออ อันนี้น่าสนใจเขาบอกว่าคนที่ไม่ใช่ชาวอังกฤษเป็น non resident นะคะ ปรากฏมาซื้อที่ดินจนกระทั่งมีเสียงล้อกัน บอกว่าลอนดอนลอนดอนเนี่ยกลายเป็นลอนดอนกราดเหมือนเลนินกราดเลนินกราดนี่เป็นเมืองในในสหภาพโซเวียต และปรากฏว่าเศรษฐีรัสเซียเนี่ยมาลงทุนในลอนดอนในอังกฤษมากมายซื้อไอ้ property ซื้อตึกเป็นทั้งหลังเลยนะคะโอ้โห เยอะแยะไปหมดเลยอ่าเพราะว่าเขาเขาได้เงินมาตอนหลังปูตินก็เลยต้อง renationalize ก็เอากลับมา เพราะว่าตอนที่แปรรูปตอนที่เปลี่ยนจากสหภาพโซเวียตมันล่มล่มสลายแล้วก็สมัยของเยลซินเนี่ยนะฮะ ก่อนก่อนปูตินใช่ไหมก็แปรรูปกันโอ้ขายราคาถูกเลย บริษัทขุดเจาะน้ำมันเหมืองแร่อะไรทั้งหลายเยอะแยะไปหมดเลยนะคะโอ้เศรษฐีรัสเซียเนี่ยเกิดขึ้นในตอนนั้น แล้วก็มาซื้อ property ที่อังกฤษนะฮะ พรรคเลเบอร์บอกตอนนี้เลยบอกว่าเฮ้ยช่วยคุณไม่ใช่อังกฤษ แต่อย่างว่าพวกนี้อาจจะแปลงสัญชาติก็ได้นะ เพราะเขาก็มีวิธีแปลงสัญชาตินะแบบคนไทยที่ไปแปลงสัญชาติที่นั่นนะเขาบอกว่าจะต้องคิดค่ะ เวลาที่คุณมาซื้อ property เอ่อซื้อสินทรัพย์ที่อังกฤษเนี่ยนะคะจะต้องขึ้นภาษีไม่ใช่คิดเท่ากับอัตราคนคนอังกฤษประเทศไทยยังไม่มีเรื่องนี้คุณวรวีเราคิดเท่ากันนะฝรั่งซื้อเอ่อเอ่อที่ดินหรือคอนโดอะไรที่ประเทศไทยคิดภาษีเท่ากับคนไทยอันนี้พรรคเลเบอร์บอกไม่เอาแล้วคุณไม่ใช่อังกฤษแล้วคุณก็มาซื้อเงินของคุณมากกว่าแล้วก็ยกกันเป็นตึกเลยก็ทำให้ไอ้ราคาไอ้
ค่ะ
property มันสูงขึ้นแล้วคนจนก็ซื้อไม่ได้อันนี้เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นที่ออสเตรเลียที่นิวซีแลนด์แล้วก็ที่อังกฤษนะคะโอเคทีนี้ก็จะมีว่าเอ่อจะเอ่อเรื่องเรื่องของภาษีเนี่ยนะคะมันจะมีอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าคนที่ไม่ไม่ใช่เป็นเอ่อคนที่ลงทุนที่อังกฤษก็คือเอ่อภรรยาภรรยาของริชีซูแน็กเนี่ยสร้างเรื่องนี้ขึ้นมา ก็คือเธอเป็นเธอยังเป็นสัญชาติอินเดียนะภรรยานะแล้วก็เธอก็เป็นโอ้โหทายาทของ Infosys ก็คิดดูกันแล้วกัน
ค่ะ
เออเป็นบริษัทไฮเทคของอินเดียนะโอ้โหมหาศาลเลยรายได้นะแต่เนื่องจากเธอถือพาสปอร์ตของอินเดียนะไม่จ่ายภาษีที่อังกฤษอันนี้เลเบอร์บอกไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้นะคะก็บอกว่าอันนี้ถ้าคุณมาเป็นคุณมาพำนักที่อังกฤษใช่ไหมกี่เดือนกี่เดือนรู้แล้วว่าเป็นคนคล้ายๆถือไอ้ไอ้
ค่ะ
green card อะนะ คุณต้องจ่ายภาษีว่ามันเรื่องใหญ่มากแล้วตอนหลัง
ค่ะ
ภรรยาของริชีซูแน็กก็จำใจต้องจ่ายคือตามกฎหมายไม่ต้องจ่ายแต่นี่เขาจะเปลี่ยนกฎหมายเลยให้ต้องจ่ายนะฮะไม่งั้นแล้วเนี่ยโอ้บอกว่า declare ฉันได้กำไรจากอินเดีย Infosys เยอะแยะแล้วก็แต่คุณพำนักอยู่ในอังกฤษนะฮะโอ้โหมันมากเลยนะแล้วก็มีเอ่อ การการลงทุนบางคนบอกลงทุนในโรงเรียนอะไรจะมีเอ่ออ๋อเขาอันนี้เขาบอกว่าเขาจะมี tax break นะฮะก็คือว่าถ้าใครลงทุนคือเกี่ยวกับโรงเรียนเอ่อเอ่ออ๋อใช่โรงเรียนเอกชนนะฮะที่เอ่อเคยให้การยกเว้นภาษีเขาจะไม่เขาจะไม่ยกเว้นแล้วเขาจะเก็บภาษีฮะจากโรงเรียนเอกชนนะเออให้เพิ่มขึ้นน่ะสรุปว่าเงินจะมาจากไหนในเมื่อคุณบอกว่าคุณจะไม่ขึ้นภาษีรายได้ของคนอังกฤษธรรมดาใช่ไหมเพราะว่าตอนที่ดีเบตกันริชีซูแน็กก็บอกโอ้ยถ้าเลือกเลเบอร์มาเนี่ยเตรียมตัวไว้เลยนะต่อหัวต่อคนต่อปีเนี่ยคุณจะต้องเสียภาษีเพิ่มขึ้น สองพัน ปอนด์ซึ่งยกเมฆตัวเลขนี้ขึ้นมาปีเตอร์เซอร์เคียร์สตาร์เมอร์อ้าปากค้าง โต้เขาไม่ทันเพราะว่าเขาต้องเขาเป็นคนที่ไม่ไม่ไม่พูดเก่งอ่ะไม่ใช่พูดไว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 แล้วริชีซูแน็กนี่เขาก็ไวมากเหมือนกับทรัมป์อะนะเขาก็ตอบไม่ทัน แต่เขาก็ออกมาแก้หลังหลังหลังดีเบตแล้วเขาบอกว่ายกเมฆเพราะตัวเลขอย่างนี้ใน manifesto ของเขาก็คือไอ้สมุดไอ้ปึกปึกนโยบายเขาเป็นปึกเลยนะฮะเป็นเล่มเลยนะ ในนั้นไม่ได้บอก แต่คุณก็ทำให้คนกลัวต่อหน้าทีวีคุณพูดแบบนั้นคนตกใจหมดเลย เขาก็แก้ออกมาเขาไปดูสิที่กระทรวงการคลังไปดูสิที่ที่เราแถลงไว้มันเป็นอย่างนั้นที่ไหนล่ะ เราจะเก็บภาษีจากตรงนี้เรื่องการโอนที่ดิน หรือว่าไอ้อสังหาจากคนที่ไม่ใช่คนอังกฤษ หรือว่าโรงเรียนเอกชนจะเก็บภาษี มันเป็นเจาะเฉพาะเรื่องเข้าใจไหมฮะไม่ใช่ว่าคิดภาษีรายได้ across the board นะฮะแบบที่ทรัมป์บอกว่าลดภาษีหมดแล้ว Liz Truss ก็บอกลดภาษีหมดโอ้โหตอนนั้นพังเลยนะงบประมาณเงินจะมาจากไหน ไม่เชื่อมั่นในเงินปอนด์เงินปอนด์ตกเลยสมัย Liz Truss ที่อยู่ได้ สี่สิบเก้า วัน เพราะนั้นสรุปว่า ตอนนี้เนี่ยนะคะ Labour เนี่ยก็เตรียมฟอร์มรัฐบาล แล้วก็จะได้นายกที่ไม่ค่อยมีสีสันหรอก เพราะเขาก็หน้าเขาก็เฉยๆอ่ะนะเขาไม่เหมือนโทนี่แบลร์อุ้ยคนก็โอ้โหหลงรักกันมากเลย เพราะคนหนุ่มด้วยเลย แต่นี่เขาเป็นอัยการสูงสุดเก่าอ่ะท่าทางเขาก็จะเออไม่ค่อยจะมีลูกเล่นอะไรแบบเนี้ยนะแต่เขาจะมีผู้หญิงเป็นรัฐมนตรีคลังคนแรกก็มีสีสัน แล้วก็จะมีไอ้ cabinet ของเขาที่จะมีผู้หญิงนะนะเพราะว่าเนี่ยรองหัวหน้าพรรคก็เป็นผู้หญิง แล้วก็จะทำหลายอย่างโดยเฉพาะการดึงรัฐวิสาหกิจกลับมา โดยเฉพาะรถไฟเออน่าตื่นเต้นดีนะเราต้องดูกันต่อ แล้วก็จะลงทุนเรื่องเกี่ยวกับเอ่อโลกร้อน ซึ่งอันนี้เนี่ยถ้าถ้าพลิกกลับมาดูทางอเมริกานะฮะคุณโดนัลด์ทรัมป์บอกว่าจะลดโปรเจกต์ทุกอย่างการลงทุนเกี่ยวกับ climate change เพราะเขาไม่เชื่อในสิ่งนั้น แล้วก็ตักว่าทำให้คนตกงาน แต่ไอ้ทางนี้บอกไม่ใช่ มันจะสร้างงานจากไอ้เอ่อ green energy ค่ะ คุณคุณวรวีค่ะ
ค่ะ ค่ะเดี๋ยวจะต้องขอพักก่อนนะคะแต่ว่านี่ก็มีผลอัปเดตมาตลอดนะเลือกตั้งอย่างที่เวลส์เนี่ยนะคะ
อืม
Conservative ไม่ไม่มีไม่มีที่นั่งเลยคือแพ้ราบคาบที่เวลส์โอ้โหไม่น่าเชื่อเลยจริงๆค่ะเดี๋ยวอีกสักครู่เดี๋ยวกลับมาในการเลือกตั้งของสหรัฐนะโจไบเดนก็พยายามสุดฤทธิ์นะจะพยายามจูงใจในทุนยังไงต่ออีกสักครู่นะคะอาจารย์แต่ตอนนี้พักกันก่อนครู่หนึ่งนะคะแหมไม่รู้โจไบเดนจะต้องถอนตัวจากการเป็นตัวแทนของทางเดโมแครตหรือเปล่าเพราะว่าทางทายาทดิสนีย์บอกว่าเออต้องเปลี่ยนนะเป็นยังไงบ้างคะอาจารย์
ค่ะ โอเค ค่ะ ค่ะ ค่ะเดี๋ยวพบกันนะฮะ ค่ะสวัสดีค่ะคุณ คุณวรวีอีกครั้งหนึ่งนะคะ คุณไบเดนก็เจอกับไอ้เขาเรียกว่าคำถามแบบที่เอ่อแฮมเล็ตเขาเคยโดนคำถามว่า
อืม
to be or not to be เออคำถามก็คือว่าจะถอยหรือไม่ถอยดีนะคะเพราะว่าถ้าถอยเนี่ยนะมันก็เสี่ยงมากค่ะคุณวรวีเพราะพรรคเนี่ยนะคะมันมันมีเวลาเหลือเพียงไม่กี่เดือนเนี่ยประมาณ
To be to be
สามสี่ เดือนเนี่ยแล้วก็มันก็ต้องมีนโยบายของคนใหม่ด้วยนะคะแล้วก็มันก็จะกัดกันหลายมุ้งเลยเพราะว่าถ้า ไบเดนเขาปล่อยคะแนนของเขาตอนนี้เขาได้คะแนนจาก primary ที่ทำมกราคมกุมภามีนาอะไรต่างๆ Super Tuesday อะไรจำได้ไหมคะแกกวาดมาหมดเลยจากทุกรัฐเลยแกได้มา เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะต้องประกาศถอนและตรงนี้ก็ต้องมีการเลือกคนใหม่อันนี้จะกัดกันตายพรรคมันจะแตกค่ะเพราะว่าเราเหลือเวลาแค่นี้นะมันจะเป็นมุ้งที่โกรธกันแล้วเดี๋ยวก็ไอ ไอ้คนที่ถือหางเสียงก็จะไม่ไม่ไปลงคะแนนให้ไงนี่เสี่ยงมากเลยนะอันนี้แล้วก็สองก็ไม่แน่เหมือนกันว่าไอ้คนใหม่เนี่ยจะสู้ทรัมป์ได้ไหมเพราะว่าตอนนี้เนี่ยก็ทำโพลกันแหลกลานเลยโอ้โหแต่ละวันนี่เดี๋ยวมีโพลโพลโพลออกมานะฮะโพลอันนี้เนี่ยน่าสนใจมากเออเขาก็ match เออของ ซี เอ็น เอ็น นะคะคือคือถ้าเขา match กับเอ่อไบเดนกับกับเอ่ออะไรกับเอ่อโดนัลด์ทรัมป์เนี่ย มันก็มีหลายโพลบางโพลนะเฮ้ยมันเท่ากันได้ไงไม่รู้ตอนนี้นะคะไม่ไม่ใช่ดีเบตนะพูดถึง at large คือหมายความว่าเอ่อถ้าจะถ้าจะเลือกอีกเนี่ยจะลงคะแนนให้ใครเนี่ยแต่มันพ้องเดี๋ยวนี้เดี๋ยวรออีกสองสามวันจะออกมาอีกแต่ละสองสามวันจะออกมาบ่อยนะฮะคราวนี้ก็ ก็มีการ match นะฮะบางโพล match ว่าทรัมป์กับ เอ่อแกรี่นิวซัมผู้ว่าแคลิฟอร์เนียทรัมป์กับคุณเอ่อจากมิชิแกนนะเขาชื่ออะไรนะเกรเชนวิทเมอร์นะคนนั้นผู้หญิงก็เก่งมากเลยนะแล้วเธอประกาศแล้วว่าเธอจะลงครั้งหน้าคือครั้งนี้ให้เป็นของไบเดนเธอเชียร์ไบเดนเกวินนิวสันเชียร์ไบเดนแต่หนหน้าผมจะลงไอ้ไอ้เยคนนี้ก็บอกหนหน้าฉันจะลงเพราะเขาเขาเขาเด่นมากสองคนนี้นะคะแล้วก็เอ่อนอกจากนั้นแล้วเนี่ยคามาลาแฮร์ริสล่ะคุณเป็นรองประธานาธิบดีนะแล้วก็อยู่เข้ามาตลอดนโยบายเธอก็มีส่วนใช่ไหมคราวนี้ก็ปรากฏว่าแต่เธอน่ะจืดสนิทเลยนะคะ คะแนนนะทั้งสามคนเนี่ยสู้ทรัมป์ไม่ได้เลยค่ะแพ้หมดเลยค่ะเพราะฉะนั้นมันเสี่ยงมากแล้วก็จะหาเงินอีกถ้าหากว่าเริ่มจากศูนย์เอาแล้วสิมันจะต้องใช้โฆษณาอะไรแล้วก็อย่างที่เราคุยกันคุณทรัมป์เขาลอตเตอรี่ถูกสองใบใบแรกคือไบเดนจุ้งไปเลยตอนดีเบตนะคะแล้วก็ดึงคะแนนแหลกลานแล้วก็ใบที่สองคือไอ้ศาลสูงนั่นแหละที่อยู่ก็ตัดสินบอกว่ามีเอกสิทธิ์ท่านประธานาธิบดีส่วนใหญ่ด้วยเขาบอกว่าถ้าเป็นเรื่องอะไรขณะที่อยู่ในตำแหน่งที่เขาดำเนินการเนี่ยถือว่าเป็นเอกสิทธิ์ของประธานาธิบดีต้องมีการคุ้มครองเพราะนั้นไอเหตุการณ์ที่เป็นจุดอ่อนของทรัมป์คือทำลายประชาธิปไตยเมื่อวันที่หกมกราคมเนี่ย
ค่ะ
เอ่อผ่านไปแล้วคือไม่มีทางขึ้นมาเลยตอนนี้ จนหลังเลือกตั้งแล้วถ้าทรัมป์ขึ้นมานะคะก็ไม่ต้องขึ้นมาเลย
ค่ะ
ถ้าหากว่าจะขึ้นเขาก็อภัยโทษอะไรคือจบไปแล้วคือตรงนี้เป็นจุดที่เดโมแครตจะใช้เป็นจุดแข็งที่ตีทรัมป์แต่มันจบไปแล้วเมื่อศาลสูงออกมาอย่างนี้ลอตเตอรี่สองใบนะฮะแล้วก็ขณะเดียวกันเนี่ยเอ่อแถลงการจากรีพับลิกันตอนนี้ออกมาว่าไงเขาบอกว่าถ้าเดโมแครตจะเปลี่ยนคนเขาทับถมทันทีเลยนะรีพับลิกันตอนนี้เขาบอกแถลงการออกมาจากไอ้ campaign manager ของของพรรคเลยของเอ่อ National เอ่อ Committee ของเอ่อ Republican แล้วเขาบอกว่าแสดงว่าตลอดเวลาสามปีครึ่งจะสี่ปีเนี่ยใครบริหารประเทศถ้าคนคนนี้คือไบเดนบริหารเนี่ยนะก็คือว่าไม่จริงเขาคงจะไม่บริหารคุณโกหกหรือเปล่าว่าเขาบริหารที่เขาก็ออกมาแบบนี้เลยแถลงการเขาเมื่อไม่กี่ชั่วโมงนี่เองนะคือดักหน้าไว้ก่อนเลยนะคะแล้วก็ขณะเดียวกันเนี่ยไบเดนเนี่ยหยุดวันที่สี่เอ่อกรกฎาคมซึ่งเป็นวันชาติปีที่สองร้อยสี่สิบแปดเข้าสู่ปีที่สองร้อยสี่สิบเก้าเนี่ยนะคะแกจะไม่มีความสุขเลยเพราะแกจะต้องมึนหัวกึกเลยเพราะว่าจะเป็นวันที่ทุกคนจะมีความสุขเฉลิมฉลองอะไรเนี่ยนะคะแกก็เรียกครอบครัวแกมาที่ทำเนียบขาวอีกทุกคนก็มาชุมนุมกันแล้วก็ต้องถกเรื่องนี้อีกเพราะภรรยาก็บอกสู้ต่อไอ้ลูกก็บอกสู้ต่อแต่โพลที่มันออกมาเนี่ยโดยเฉพาะ
ค่ะ ค่ะ
ซี เอ็น เอ็น นิวยอร์กไทมส์วอชิงตันโพสต์เนี่ยตีไบเดนหมดเลยนะฮะชิคาโกด้วย ทุกคนบอกเพื่อเห็นแก่ชาติ เพื่อไม่ให้ทรัมป์กลับมาเนี่ยคุณกรุณาถอย เพราะว่ามันแพ้อยู่แล้ว คราวนี้ไบเดนก็บอกคนเรามันล้มแล้วต้องลุก มันเป็นความผิดของผม ช่วยไม่ได้เลย เพราะผมเขาใช้เหตุผลว่าเป็น jet lag คือผมเดินทางโดยเรือบินแล้วเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา time zone ผมมึนหัวไปหมดนะฮะซึ่งก็จริง แต่ว่า ซี เอ็น เอ็น ก็ชี้บอกอะไรกันคุณไป จี เจ็ด นะ ตอนนั้นที่เดินทางไปมึนหัวกับเวลาเนี่ยนะ มันสองอาทิตย์แล้วนะ ก่อนหน้าดีเบต เอ๊ะทำไมคุณพักผ่อนยังไม่พอเหลือสองอาทิตย์อ่ะนะก็มีคำถามอะไรแบบนี้ที่เขาจะไม่เอาไบเดนนะเพราะเขากลัวมากว่าทรัมป์จะกลับมา
อืม
ส่งใครเข้าไปก็ต้องแพ้นะเพราะมันเตรียมตัวไม่ทัน นี่แหละ
อืม
นี่เออใช่ไหมคะแล้วก็โดนทับถมโดยรีพับลิกันวันนี้ออกแถลงการแบบเนี้ยบอกคุณคุณโกหกใช่ไหมว่าเขาสภาพที่เขาบริหารได้อะเขาบริหารไม่ได้
ค่ะ
ถ้าเขาดีเบตแบบนี้สามปีที่ผ่านมาใครบริหาร อืมทรัมป์ก็ถามคำถามนี้เหมือนกันนะฮะเพราะฉะนั้นมันมันมันถูกดักหมดเลยนะฮะคราวนี้ก็มีสสโผล่ขึ้นมาแล้วสองคนอาถรรพ์มากเลยเอากระดิ่งไปผูกคอแมว คนหนึ่งมาจากรัฐเท็กซัสและหมอนี่อายุเจ็ดสิบเจ็ดเจ็ดสิบเจ็ด เจ็ดสิบแปดก็พอๆกับเอ่อเอ่อทรัมป์แล้วก็น้องๆไบเดนไม่กี่ปีนะฮะเขาออกมาบอกเลยบอกว่าเพื่อเห็นแก่ชาตินะ ถ้าคุณยังอยู่นะ เราแพ้เด็ดขาดเลยขอเปลี่ยนคน นี่สสเดโมแครตพรรคเท็กซัสอีกคนฟิลาเดลเฟีย ฟิลาเดลเฟียเป็น battleground state ทั้งหมดมี หกเจ็ด รัฐ ก็คือหมายความว่ารัฐรัฐที่พลิกไปพลิกมา ขนาดเป็นบ้านเกิดของไบเดนนะคะตระกูลเข้ามาจากฟิลาเดลเฟีย แต่เขาย้ายมาอยู่ที่เดลาแวร์ เพราะฉะนั้นตรงนี้สสฟิลาเดลเฟียออกมาพูดเช่นเดียวกันบอกท่านครับผมรักท่านมากแล้วดีมากบริหารมานะ แต่ตอนนี้เสี่ยงไม่ได้ ถ้าหากว่ามีความเสี่ยงนี้ทรัมป์มาแน่ ขอให้ท่านถอย เรายังมีอีกหลายคน
ค่ะ
คิดดู แล้วนี่จะทยอยมาสองคนเอาเอากระดิ่งกล้าหาญไปเพโลซี่ อดีตประธานสภาแต่แรกออกมาอุ้มบอกโอ้ยมันเป็นแค่วันเดียวที่ดีเบต เราต้องดูว่าเขาปกติก็เป็นยังไง ดูซิทำงานเข็นกฎหมายสำคัญ historic เลยอะประวัติศาสตร์ออกมาไอไอ infrastructure ถมเข้าไปกับการสร้างถนนสะพานอะไรต่างๆเนี่ยแก้สะพานหมื่นสะพานมันจะพังนะฮะพังมาแล้วหลายอันด้วยที่อเมริกา แล้วก็ไอ้ Chip and Science Act ไม่ส่งของไปจีน แต่เราพัฒนาเองเป็นชิปที่ใครก็สู้ไม่ได้ แล้วก็จะมีอะไร Inflation Reduction Act อะไรเอเพโลซี่ออกมาอุ้มนะ ตอนนี้อีกอันที่สองออกมาอีกแล้ว เริ่มเริ่มถอยละเขาบอกบอกว่ามันก็เป็นห่วงใยเขาบอกนะ แล้วก็น่าจะตรวจสุขภาพปัญญาสติเนี่ยนะคะ ทั้งสองคนเลย ทั้งทั้งไบเดนและทรัมป์เห็นไหมเป็นการทางออกนะฮะ
เออ เออ
เออเนี่ยค่อยๆถอยค่อยๆถอยนะฮะอีกคนหนึ่งเอ่อในไคลเบิร์นคนนั้นเป็นหัวหน้าผิวดำในสภาล่างเลยเขาอยู่ที่
ค่ะ
นอร์ทแคโรไลนาหลายปีมากเลย แต่แรกก็ออกมาอุ้ม ตอนนี้ก็เริ่มถอย แล้วก็บอกว่ามันน่าที่จะจัดเขาเรียกว่า mini primary วันที่ ยี่สิบเอ็ด นี้นะฮะทำไมต้องเป็นวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมปกติเขาจะประชุม สิบเก้า สิงหา มันอีกเดือนหนึ่งนะเขาล่นขึ้นมาให้เร็วเลยแล้วมีเสียงกำลังจะประกาศว่าจะเอาไหมวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมให้ให้ลงคะแนนคือสอไอ้พวก delegate จากทุกรัฐที่ลงคะแนนให้ไบเดนไว้แล้วเนี่ยเขาจะต้องลงคะแนนอย่างเป็นทางการเขาบอกให้ทำเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ที่จะถึงนี้ ซึ่งก็จะหลัง Republican Republican วันที่ สิบห้า กรกฎาคมก็จะได้ตัวทรัมป์นะคะแล้ว
ค่ะ
ยี่สิบเอ็ด
ค่ะ
อันมินินะไม่รู้จะได้แบบหมดเวลาใช่ไหมคุณ
ค่ะใช่แล้วค่ะ ค่ะบ่อยๆนี่แสดงว่าอืมหมดเวลาแล้วนะคะอาจารย์ค่ะสัปดาห์หน้ากลับมาใหม่นะคะเข้มข้นอยู่อย่างต่อเนื่องค่ะ
โอเคค่ะแล้วเจอกันค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ